สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสรุปตลาดซื้อขายนักเตะของยุโรปนะครับ ซึ่งเพิ่งปิดตัวไปเมื่อช่วงตี 5เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็ในวันสุดท้ายเนี่ยมีการโยกย้ายทีมกันพอสมควรนะครับ หลายทีมก็มาเสริมกันช่วงโค้งสุดท้าย มีตัวที่ฮือฮาก็พอมีเหมือนกันนะครับ ไปดูทีมแรกครับ ผมขอเริ่มที่ทีมที่เสริมทัพได้ร้อนแรงที่สุดในตลาดรอบนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็วันสุดท้ายคอนเฟิร์มครับคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดนะครับกองหน้าขวัญใจของทีมกลับมาร่วมทีมอีกครั้งนะครับ ก็ได้ตัวมาจากทีมยูเวนตุสค่าตัว 15 ล้านยูโรนะครับ แล้วก็มีออปชั่น ที่จะบวกเพิ่มไปจนถึง 23 ล้านยูโรนะครับ เซ็นสัญญากัน 2 ปี บวกออปชั่นต่ออีก 1 ปีนะครับ ค่าเหนื่อยเนี่ยคาดว่าน่าจะอยู่ที่ 385,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ซึ่งถ้าได้เท่า rate นี้เนี่ย ก็จะเท่ากับเควินเดอบรอยนะครับกองกลางของแมนซิตี้ที่รับค่าจ้างสูงสุดในพรีเมียร์ลีกอยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับ ส่วนเบอร์เสื้อนะครับ ปัจจุบันก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าโรนัลโดเนี่ยจะใส่เบอร์อะไรนะครับ มีความเป็นไปได้ที่จะใส่เบอร์ 7 เหมือนกันนะครับ เท่ากับว่าช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแมนยูเสริมมานอกจากโรนัลโด ยังมีราฟาเอลวาราน มีเจดอนซานโช มีทอมฮีตันนะครับแมนยูใช้เงินไป 133.7 ล้านปอนด์นะครับ ก็ถือว่า เป็นการเสริมทัพที่น่ากลัวเลยนะครับแมนยูอยู่ที่โซชาครับปีนี้จะพาทีมได้ถ้วยหรือเปล่านะครับ ผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างจะพร้อมและ น่าเสียดายอย่างหนึ่งคือวันสุดท้ายเนี่ยแฟนแมนยูเชียร์อยากได้กองกลางอีกสักหนึ่งคนนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวแต่อย่างใดนะครับ ส่วนเมื่อโรนัลโดเข้ามานะครับ ก็แมนยูได้ปล่อยนักเตะออกไป 1 คนนะครับ นั่นก็คือแดเนียลเจมส์นะครับปีกทีมชาติเวลส์นะครับแมนยูก็ขายขาดให้กับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ 25 ล้านปอนด์เซ็นถึงปี 2026 ก็ไปอยู่ลีดส์น่าจะได้รับโอกาสลงเล่นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ มาดูทีมต่อไปครับเชลซีนะครับวันสุดท้ายเร่งเครื่องครับได้ตัวซาอูยีเกสนะครับกองกลางทีมชาติสเปน มาจากแอตเลติโกมาดริดนะครับเป็นสัญญายืมตัวนะครับเสียค่ายืมไป 5 ล้านยูโร แล้วก็มีออปชันที่จะซื้อขาดด้วยในราคา 40 ล้านยูโรนะครับ เนี่ยครับกองกลางของเชลซีครับมีทั้งจอร์จินโญ่เอ็นโกโลกองเต้ มาเตโอโควาซิช เมสันเมาส์ลูเบนลอฟตัสชีกนะครับ แล้วยังมีซาอูมาเสริมอีกหนึ่งคนด้วยนะครับโอ้โหแข็งแกร่งครับแดนกลางเชลซีนะครับปีนี้ก็เชลซีนอกจากได้ซาอูก็ เสริมโรเมลูลูกากูมาคนเดียวนะครับ 97.5 ล้านปอนด์ ขยับมาที่ทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับผลงานกำลังแย่เลยวันสุดท้ายไปได้กองหลังทีมชาติญี่ปุ่นนะครับทาเคฮิโร่โทมิยาสุนะครับซื้อตัวจากโบโลญญาด้วยค่าตัวประมาณ 16 ล้านปอนด์นะครับเซ็นสัญญายาว 4 ปี ดีลนี้ก็ แฟนอาร์เซนอลก็ 50-50 นะครับ เพราะว่าโทมิยาสุเองก็ไม่รู้ว่าจะเข้ามาแก้ปัญหาในแนวรับของอาร์เซนอลได้หรือเปล่านะครับ เขาเล่นเซนเตอร์กับแบ็คขวา แล้วก็ที่สำคัญคืออาร์เซนอลเนี่ยซื้อตัวนักเตะเอเชียมาล้มเหลวทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุนิจิอินาโมโตะ เลียวมิยาอิชิ หรือว่าปาร์คชูยองนะครับ ไม่มีใครเกิดได้สักคนเลย ก็ต้องดูว่าโทมิยาสุจะทำได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็วันสุดท้ายเนี่ยอาร์เซนอลปล่อยไปหลายคนเป็นการปล่อยยืมนะครับ คนแรกเลยก็คือเอ็กตอร์เบเยลินนะครับแบ็คขวาสเปน ปล่อยยืมให้กับเรอัลเบติสในลาลิก้าสเปนยืมตัวไปเล่นนะครับ คนที่อยากย้ายไม่ได้ย้ายนะครับเอนสลีย์เมสแลนไนเนี่ย ขึ้นโซเชียลเลยบอกขอย้ายทีมเหมือนอยาก ลงเล่นสม่ำเสมอนะครับ สุดท้ายน่าจะอาร์เตต้าน่าจะไปเกลี้ยกล่อม แล้วก็ปล่อยเบเยลินออกไปแทนซะอย่างนั้นนะครับ ส่วนคนที่ 2 ที่ปล่อยออกไปก็คือลิสเนลสันนะครับกองกลางปล่อยให้กับทีมเฟเยนูร์ด ในลีกฮอลแลนด์ยืมไปเล่นนะครับ แล้วก็คนที่ 3 คืออเล็กซ์ลูนาซันนะครับประตูมือ 3 ปล่อยไปให้กับ OH ลูเวนนะครับยืมตัวไปเล่นทีมในเบลเยียม ซึ่งเป็นทีมของกวินธรรมสัจจานันท์นั่นเองนะครับดีลเนี้ย ส่งผลเดือดร้อนถึงเจ้าตองแน่นอนนะครับ เพราะว่าปัจจุบัน ลูนาซันไม่มาเนี่ยก็เป็นมือ 3 อยู่แล้ว แล้วพอลูนาซันมาเนี่ยกวินจะตกไปเป็นมือ 4 เลยนะครับโอ้โห ถือว่าสถานการณ์ไม่ดีเลยครับ เจ้าตองโอกาสลงเล่นน้อยมาก ก็สำหรับอาร์เซนอลนะครับ เสริมตัวเยอะเลยนะครับ ในช่วงซัมเมอร์ได้ทั้งนูโน่ตาวาเลส อันเบิร์ตแซมบี้โลกองกาเบนไวท์ มาตินโอเดกาดอารอนแรมสเดล เสริมแทบทุกตำแหน่งเลยนะครับ ยกเว้นกองหน้านะครับ รวมแล้วจ่ายไปทั้งสิ้นเนี่ย 156.8 ล้านปอนด์เลยนะครับ เป็นทีมที่ทุ่มเงิน เยอะที่สุดในตลาดรอบนี้ครับสำหรับอาร์เซนอล แต่ผลงานค่อนข้างจะสวนทางทีเดียวนะครับ แล้วผู้เล่นที่ซื้อมาเนี่ยแฟนบอลมองว่าหลายคนแพงเกินจริงไปด้วยซ้ำนะครับ ไม่ได้เข้ามายกระดับทีมเท่าไหร่ ก็รอดูครับอาร์เตต้าจะรอดหรือเปล่านะครับ มาดูหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ วันสุดท้ายเงียบกริบครับไม่มีขยับเลยนะครับ ก็มีเพียงปล่อยลิสวิลเลียมกองหลังดาวรุ่งนะครับ ต่อสัญญาแล้ว 5 ปีแล้วก็ปล่อยให้กับสวอนซียืมตัวไปเล่นนะครับในเดอะแชมเปี้ยนชิพรวมถึงเชยิโอโจนะครับปีกวัย 24 ปี ปล่อยให้กับมิลวอลทีมในแชมเปี้ยนชิพยืมไปเล่นเช่นกันนะครับ เชยิโอโจนี่โดนปล่อยยืมตัวเป็นครั้งที่ 7 แล้วนะครับ ดูแล้วโอกาสขึ้นทีมชุดใหญ่ของหงแดงน่าจะยากแล้วล่ะนะครับ ก็เท่ากับว่าลิเวอร์พูลปีนี้ ได้มาคนเดียวนะครับ ก็คืออิบราฮิมาโคนาเต้นะครับกองหลังค่าตัว 36 ล้านปอนด์นะครับ ส่วนสเปอร์ครับวันสุดท้ายได้แบ็คขวานะครับเอเมอร์สันโรยัลนะครับแบ็คขวาบราซิล ซื้อขาดจากบาร์เซโลนานะครับ 25.7 ล้านปอนด์เซ็นยาวถึงปี 2026 ก็ได้แบ็คขวามาเพิ่ม แล้วก็ตัดสินใจยกเลิกสัญญาแซดออริเย่นะครับแบ็คขวาไอวอรี่โคสเรียบร้อยแล้ว เป็นการแยกทาง กัน ตกลงกันทั้งสองฝ่ายนะครับที่สำคัญคือรั้งแฮร์รี่เคนให้อยู่ต่อได้ด้วยนะครับและแฮร์รี่เคนนี่ก็ไม่ได้อยู่ต่อแบบสภาพจิตใจอยากย้ายนะครับก็คือทุ่มเทกับทีมนะครับก็ถือว่าน่าติดตามนะฮะลูกทีมของนูโน่ซานโตมาดูเลสเตอร์ซิตี้ครับวันสุดท้ายไปยืมตัวอาเดโมล่าลุกแมนนะครับ ปีกชาวอังกฤษจากแอร์เบไลซิกกลับมาเล่นในอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ปล่อยเดนิสพราตนะครับกองกลางทีมชาติเบลเยียม ให้กับโตริโนยืมตัวนะครับค่ายืม1ล้านปอนด์พ่วงออปชั่นซื้อขาดอีก15ล้านนะครับ มาดูขุนค้อนเวสต์แฮมครับวันสุดท้ายทุ่มเงินนะครับซื้อนิโคล่าวราซิก กองกลางตัวรุกจาก CSKA มอสโกนะครับ30ล้านยูโรนะครับ เป็นตัวทีมชาติโครเอเชียวราซิกเคยมาเล่นกับเอเวอร์ตันแล้วนะครับแต่ว่าแจ้งเกิดไม่ได้นะครับก็เลยไปเล่นในลีกรัสเซียแล้วก็ เวสต์แฮมซื้อกลับมานะครับอีกคนที่ได้มาเสริมคืออเล็กซ์คราวนะครับ กองกลางทีมชาติสาธารณรัฐเช็ก ยืมตัวจากสปาร์ตักมอสโกในรัสเซียนะครับแล้วก็มีออปชั่นซื้อขาดอีก12ล้านบวกโบนัสอีก7ล้านด้วยนะครับเสริม2กลางเลยสำหรับเวสต์แฮมก่อนหน้านี้ได้เคิร์ซูมาแล้วก็อันฟองเซ่อาเรโอล่ามาแล้วนะครับ มาที่เอเวอร์ตันครับเอเวอร์ตันวันสุดท้ายปล่อยมอยเซ่เคนนะครับกองหน้าอิตาลี ให้กับยูเวนตุสนะครับยืมตัว2ปี นะครับค่ายืม7ล้านยูโร แล้วมีออปชั่นซื้อขาด28ล้านยูโรด้วยนะครับ สำหรับมอยเซ่เคนเนี่ยเอเวอร์ตันเนี่ยก็คือไปซื้อมาจากยูเวนตุสเนี่ยแหละ 27.5 ล้านนะครับก็ถือว่าถ้าขายกลับไปก็กำไรฮะสำหรับเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็อีกคนพอปล่อยมอยเซ่เคนไปเอเวอร์ตันได้กองหน้ามาเสริมนะครับก็คือ ซาโลมอนลอนดอนนะครับกองหน้าทีมชาติเวเนซุเอลาย้ายมาจากทีมต้าเหลียนนะครับในลีกจีน นะครับแต่ว่าย้ายมาแบบไม่เสียค่าตัวนะครับ เซ็นสัญญา2ปีบวกออปชั่นอีก1ปีนะครับ ซึ่งทีมต้าเหลียนนี้ก็คือทีมเก่าของราฟาเบนิเตสนั่นแหละก็ได้ร่วมงานกันแล้วก็ตัดสินใจ ดึงกลับมาเล่นที่อังกฤษด้วยกันนะครับเอเวอร์ตันตลาดรอบนี้เป็นทีมที่ใช้เงินประหยัดที่สุดเลยนะครับได้เดมาไลเกรได้แอนดรอสทาวเซนได้อาร์สเมียเบโกวิช แต่ส่วนใหญ่ไม่เสียตังค์ครับใช้เงินสุดประหยัดเลยครับแค่ 1.6 ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับเอเวอร์ตัน เป็นทีมที่ใช้จ่าย เงินได้ประหยัดที่สุดในพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์นี้เลยนะครับ มาต่อที่นิวคาสเซิลนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยไปได้กองหน้าดาวรุ่ง เม็กซิโกมานะครับซานติอาโกมูนยอสนะครับจากทีมซานโตสลากูน่า เป็นการยืมตัว18เดือนนะครับตอนแรกอ่านชื่อเนี่ยผมตกใจเลยนะครับ พอชื่อมันไปเหมือนกับซานติอาโกมูเนสนะครับ ใครเคยดูหนังเรื่องโกจำกันได้ครับซานติอาโกมูเนสเนี่ยคือ ย้ายมาอยู่นิวคาสเซิลด้วยไงแล้วชื่อดันคล้ายๆกันด้วยนะครับ แล้วมูเนสมีเชื้อสายเม็กซิกันด้วยแต่ไปอยู่อเมริกานะครับในเรื่องนะครับถือว่าเป็นเรื่องแปลกดีเหมือนกันนะฮะ ส่วนเบอร์ลี่ครับได้แบ็คขวามานะครับ คอนเนอร์โรเบิร์ตเป็นแบ็คขวาทีมชาติเวลส์นะครับซื้อตัวมาจากสวอนซีครับ 2.4 ล้านปอนด์ เซ็นถึงปี 2025 นะครับ ไบรตันนะครับทุ่มเงินคว้ามาร์คคูคูเรย่านะครับแบ็คซ้ายจากเกตาเฟ่ 5.4 ล้านปอนด์นะครับเซ็นถึงปี 2026 คูคูเรย่าเนี่ยเป็นเด็กปั้นบาร์ซ่านะครับแล้วก็ไปอยู่กับเกตาเฟ่แล้วแจ้งเกิดได้นะครับล่าสุดก็ไปเล่นโอลิมปิกด้วยชุดเหรียญเงินนะครับแล้วก็มีชื่อติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่ไปแล้วด้วย มาต่อด้วยคริสตัลพาเลซครับวันสุดท้ายทุ่มเงิน14ล้านปอนด์ คว้าออสซอนเน่เอดูอาร์นะครับกองหน้าฝรั่งเศสจากกลาสโกเซลติกนะครับ เซ็นสัญญากัน4ปี นี่ก็คือดีลในพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี้ที่มีการเคลื่อนไหวเด่นๆนะครับ แถมอีกหนึ่งคนนะครับเป็นนักเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับเบนเดวิสนะครับคนนี้หลายคนรู้จักกันดีนะครับล่าสุดย้ายจากฟูลแลมไปอยู่กับออกซฟอร์ดแล้วนะครับเซ็นสัญญาถึงปี 2023 นะครับเบนเดวิสเนี่ย ไม่มีโอกาสได้ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ของฟูลแลมเลยนะครับหลังจากที่เคยถูกส่งลงในเกม FA ครับแล้วหลังจากนั้นพอฟูลแลมขึ้นมาพรีเมียร์ลีกเนี่ยเบนเดวิสก็ได้ลงเล่นแค่ในทีม U23 เท่านั้นนะครับ ก็ไปอยู่กับออกฟอร์ดซึ่งอยู่ในลีกวันแล้วก็มีเจ้าของเป็นคนไทยนะครับก็คือคุณสำริดธนการจนสูตรนะครับ นี่ก็คือสรุปของพรีเมียร์ลีกนะครับส่วนลีกอื่นเนี่ยก็มีฮือฮาเหมือนกันนะครับ เรอัลมาดริดไปคว้า wonderkid ครับเอดูอาโดคามาวิงกานะครับกองกลางดาวรุ่ง วัย18ปีซึ่งติดทีมชาติฝรั่งเศสไปแล้วด้วยนะครับก็ซื้อตัวจากแรนมาครับ31ล้านยูโรเซ็นสัญญายาว6ปีเลยนะครับ ส่วนบาร์เซโลนานะครับปล่อยอองตวนกริสมันไปให้กับแอตเลติโกมาดริดยืมตัวนะครับ1ปีพร้อมออปชั่นนะครับที่จะยืมต่ออีก1ปีหรือออปชั่นซื้อขาด40ล้านปอนด์นะครับ ก็ถือว่ากริสมันกับรังเก่านะครับ มาอยู่กับบาร์ซ่าถือว่า ฟอร์มไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะครับก็แม้ว่าจะปล่อยกริสมันไปแต่ว่าบาร์ซ่าไปได้ตัวแทนมานะครับคว้าตัวลุคเดยอง กองหน้าของเซบีย่ามาด้วยสัญญายืมตัวนะครับ บาร์ซ่านี่เหมือนจะกลับไปยุคใช้ผู้เล่นฮอลแลนด์เยอะๆแล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่าโค้ชก็โรนัลด์คูมันนะครับ ในทีมก็มีลุคเดยองมีแฟรงกี้เดยองมีเมมฟิสเดปายนะครับเป็นแกนหลักด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่ทราบคือปีนี้เสียเรโอเนลเมสซี่ไปแล้วนะครับ นี่ก็คือความเคลื่อนไหวของตลาดนักเตะนะครับ ที่ปิดลงไปเรียบร้อยแล้ว ก็ติดตามกันดูครับว่านักเตะที่หลายคนเปลี่ยนสโมสรไปเนี่ย ผลงานจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเท่านี้ครับสวัสดีครับ